เดียวคุณผู้ชมไอเหตุการณ์ที่ ทหารน่ะเอาปืนมายิงในค่าย
ตกลงมันยังไง
มีโฆษกกองทัพบกมาชี้แจงแล้ว
นั่น
โดนโทษอะไรบ้างเดี๋ยวมาฟังช่วงหน้า
เทศกาลซื้ออัญมณีและเครื่องประดับไทย Thailand Gems and Jewelry Fair 2023 จัดขึ้นแล้วระหว่างวันที่ 22-26 กุมภาพันธ์นี้ที่ Impact เมืองทองธานี เพื่อสร้างให้เป็นเทศกาลประจำปี พร้อมผลักดันประเทศไทยสู่การเป็นเมืองหลวงแห่งอัญมณี ยกระดับพลอยไทย กระตุ้นเศรษฐกิจไทยให้ก้าวไกลสู่ระดับสากล
ประเทศไทยเนี่ยมีแหล่งวัตถุดิบพลอยต่างๆ มีอัตลักษณ์ของเราเอง แล้วก็ฝีมือแรงงาน เราต้องสนับสนุนแล้วก็ถ่ายทอดส่งเสริมให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์แพร่หลายทั่วโลกนะคะ ไม่ใช่เฉพาะแค่ผู้ค้าค่ะ